Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ดิฉันอตินุชเวียนสันเทีย วันนี้เราก็จะมานำเสนอข่าวไวรัสโควิด สิบเก้า หรือไวรัสโคโรนานะคะ ค่ะสถานการณ์ช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าตึงเครียดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าผู้ติดเชื้อรายวันนั้นทะลุพุ่งถึง หนึ่งหมื่น นะคะ หนึ่งหมื่น คนเลยทีเดียวนะคะ ให้ทุกคนอยู่บ้านใส่เอ่ออยู่บ้านหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านนะคะ ใส่ใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่นะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมแพทย์ทุกคนเลยนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งปิดรายการไปนะคะ เราจะมาคลายเครียดด้วยคลิปตัดต่อของเด็กๆในวันเข้าพรรษากันนะคะ ไปรับชมกันค่ะ
พากย์โดยเด็กหญิงกวินรัตน์ เชิดชู วันเข้าพรรษานั้นหมายถึง วันที่พระภิกษุในพระพุทธศาสนาอธิษฐานอยู่ประจำที่ ไม่จาริกไปค้างแรมตามสถานที่ต่างๆ เว้นแต่มีกิจจำเป็น เป็นเป็นระยะเวลาสามเดือนในฤดูฝน คือ ตั้งแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ซึ่งวันเข้าพรรษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความเป็นมานั้นเริ่มมาจากช่วงวันเข้าพรรษาเป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านจะประกอบอาชีพทำไร่ทำนา ดังนั้นการกำหนดให้พระภิกษุสงฆ์หยุดการเดินทางจาริกไปในสถานที่ต่างๆ จะช่วยให้ต้นกล้าของพันธุ์พืช ตลอดจนสัตว์เล็กสัตว์น้อยไม่ได้รับความเสียหายจากการเดินธุดงค์ การปฏิบัติตนของพระพุทธศาสนิกชนในวันสำคัญนั้นๆ คือ การร่วมกิจกรรมถวายผ้าอาบน้ำฝนและจตุปัจจัยแก่พระภิกษุสามเณร และร่วมทำบุญตักบาตรฟังธรรมเทศนารักษาอุโบสถศีลค่ะ